ปัญหาตาล่างที่พบบ่อยและทางแก้ที่เหมาะกับทุกปัญหา
คุยกับหมอบี ศัลยกรรมตกแต่ง
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ฉัตรพงศ์ ศาสตรสาธิต สมาชิกสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทยวันนี้มาคุยกับเพื่อนๆในเรื่องของปัญหาของเรื่องของตาล่างบ้างนะครับ หลายๆคนก็คงจะมีปัญหานี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนี้ถ้าคิดว่าที่คุณหมอพูดมีสาระหรือมีประโยชน์อะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ดวงตาเป็นหน้าต่างของความรู้สึก เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะดีใจเสียใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรามักจะใช้กล้ามเนื้อบริเวณรอบดวงตาในการแสดงสีหน้านะครับ รวมทั้งการมองการ มี eye contact กับคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าดวงตาเราดูไม่สดใสเนี่ยมีบวมหรือว่าในทางกลับกันหรือว่ามีตาโหลหรือตาลึกเนี่ยมันก็จะสร้างความไม่สดใสแล้วก็ความไม่มั่นใจให้กับตัวเรานะครับ ทีนี้เรามาลองดูว่ามันจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาแต่ละอย่างเนี่ยยังไงนะครับ อันแรกที่หลักๆเลยปัญหาของตาล่างเนี่ยก็คือปัญหาเรื่องของถุงไขมันและใต้ตาแล้วก็เรื่องของหนังเกินนะครับ ความหย่อนคล้อย คนที่มีถุงไขมันใต้ตาล่างอาจจะใหญ่เล็กเนี่ยอาจจะมีสาเหตุมาจากกรรมพันธุ์ในลักษณะตาดวงตาของแต่ละครอบครัวได้นะครับรวมทั้งอาจจะมีการทำงานที่ผิดปกติของต่อมไร้ท่อบางอย่างทำให้ไขมันหรือของเหลวในร่างกายมาสะสมบริเวณนี้ค่อนข้างเยอะ รวมทั้ง aging process หรือว่า วัยเราที่เพิ่มมากขึ้น จะมีเยื่อบุตาตรงนี้เริ่มหย่อนคล้อย รวมทั้งมีกล้ามเนื้อรอบดวงตาที่มันเริ่มหย่อนคล้อยทำให้ มันโชว์เอาหรือว่ามันทำให้ไขมันที่มันอยู่ใต้ตาเนี่ยโป่งนูนขึ้นมาให้เราเห็นได้นั่นเองนะครับ มันก็อาจจะเกิดความไม่สดใส ความรู้สึกเหมือนอ่อนเพลียเหมือนคนอดนอน ในทางตรงข้ามเนี่ยบางคนอาจจะมีเรื่องของ ไขมันหายนะฮะ ไขมันหายทำให้ตาโหลตาลึกเนี่ยมันก็จะดูแบบดูไม่สดใสได้เหมือนกันนะครับ มันทำให้มาบดบังความสวยงามของดวงตาเรานะฮะ ทีนี้ วิธีการแก้ไขเนี่ย ปัญหาในเรื่องของถ้าเป็นถุงไขมันโป่งนูนหรือการสะสมของไขมันหรือว่ามีหนังเกินส่วนใหญ่พวกนี้เราใช้การอาจจะใช้การผ่าตัดในเอาไขมันออกนะครับ หรือว่ารวมทั้งเย็บกระชับของผิวหนังด้วยนะครับ แต่รวมทั้งถ้ามีร่องตาลึกเราอาจจะใช้เรื่องของการฉีดไขมันระดับไมโครเข้ามาช่วย แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องของการผ่าตัดเราต้องมาแยกปัญหานี้ก่อนครับ ปัญหาถุงใต้ตาเทียม อันนี้เป็นภาษาไทยที่เราพยายามจะใช้คำอธิบายก็คือจริงๆแล้วเราไม่ได้มีถุงใต้ตา แต่ว่ามันมีความบวมของบริเวณตาล่างนั่นเอง มันเกิดจากภาวะที่ร่างกายสะสมของเหลวบริเวณใต้ตาล่างจนเกิดอาการบวมน้ำ ภาวะไหนบ้างที่ทำให้เราไม่สดใสอ่อนเพลีย อาจจะมีเรื่องของการแพ้หรือการขยี้ตาหนักๆนะครับ ในกรณีที่มีแพ้ฝุ่นแพ้อากาศหรือสารเคมีต่างๆโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ย หรือว่ามีการมีการเสียใจมีการร้องไห้หนักๆนะฮะ หรือว่ามีการทำงานหนักใช้สายตาเยอะๆจนทำให้ดวงตามันดู ช้ำมันดูบวมรวมทั้งการดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำอันนี้สำคัญนะครับรวมทั้งการสูบบุหรี่ด้วยนะฮะอาจจะทำให้เรื่องของบวมหรือว่าตาโหลไปนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องแยกก่อนว่ามีปัญหานี้หรือเปล่านะครับอาจจะไม่ใช่ปัญหาเรื่องของที่จะต้องมาผ่าตัดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นไป แยกปัญหานี้ก่อนแล้วก็ไปคุยปรึกษากับคุณหมอให้เรียบร้อยก่อนนะครับอีกปัญหาหนึ่งตรงข้ามก็คือปัญหาร่องตาลึกร่องตาลึกเนี่ยอาจจะเป็น จริงๆมันไม่ได้อยู่ในบริเวณดวงตามันอยู่ใต้ดวงตาลงมาก็คือที่เราเรียกว่าร่องน้ำตาเนี่ยนะฮะเป็นเป็นรอยต่อระหว่างตัวดวงตาเองกับตัวกระดูกที่เป็นเบ้าตาของเรานะฮะ พวกนี้อาจจะมีเรื่องของร่องลึกนะครับอาจจะเกิดจาก การมอง relative กันระหว่างถุงไขมันที่มันโป่งออกมาทำให้ดูร่องตรงนี้ลึกหรือบางคนก็มีไขมันหายไปจริงๆร่องลึกนี้ก็จะบริเวณกว้างขึ้นนะครับ ซึ่งวิธีการแก้ไขเนี่ยก็คืออาจจะต้องเติมอะไรเข้าไปอาจจะเป็นฟิลเลอร์หรือเป็นเรื่องของ microfat นะครับหรือว่าไขมันของตัวเองนั่นแหละนะฮะเพื่อให้ดวงตามันกลับมาเต็มสดใสขึ้นนะครับแต่ว่าอันเนี้ยการจะฉีดไขมันเนี่ยสำคัญมากนะครับหรือไม่ว่าจะฉีดฟิลเลอร์ต้องทำกับผู้เชี่ยวชาญหรือเป็นหมอเฉพาะทางนะครับไม่ใช่ฉีดกับใครที่ไหนก็ได้นะครับอันตรายนะฮะเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของการ บวมหรือการเลือดออกหรือการฉีดเข้าเส้นเลือดที่ทำให้เกิดตาบอดได้นะครับอันนี้สำคัญนะฮะ วิธีการต่อไปวิธีการจัดการปัญหาความงามของตาล่างเนี่ย ทำอะไรได้บ้างนะครับแน่นอนอันแรกการผ่าตัดศัลยกรรมที่ที่เราพูดถึงกันเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเพื่อการยกกระชับผิวหนังรวมทั้งการเอาไขมันส่วนเกินออกหรือว่าจัดเรียงไขมันใหม่บริเวณนี้นะครับมันก็จะมีสองวิธีหลักๆสองเทคนิคหลักๆก็คือบริเวณที่ใช้การผ่าตัดแผลในนะครับหรือการใช้ผ่าตัดบริเวณแบบแบบแผลนอกคนที่ใช้แบบแผลในก็คือว่าไม่มีหนังเกินที่เราจะต้องตัดออกเพราะฉะนั้นมีแต่ถุงไขมันที่มันเป็นถุงอาจจะเกิดในคนที่อายุน้อยที่ถุงไขมันมันมาเร็วนะครับแต่ว่าหนังมันยังไม่เกินอย่างเงี้ยเราก็จะใช้แผลที่อยู่ด้านใน ด้านเยื่อบุตาเจาะเป็นแผลเล็กๆเพื่อเพื่อจะเข้าไปเอา ถุงไขมันนี้ออกโดยที่ไม่ต้องตัดผิวหนังเกินออกนะครับพวกนี้ก็จะมีความบวมช้ำไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าคุณหมอจะต้องหยุดเลือดให้ได้ดีๆนะฮะ แล้วก็มักจะหายเร็วภายใน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับอีกอันคือการผ่าตัดแบบแผลนอกก็คือว่ามีหนังเกินที่เราจะต้องยกกระชับด้วยเนี่ยแผลก็อยู่ใต้ขอบขนตาเลยฮะอยู่แนวชิดขอบขนตาที่เหมือนเวลาเราแต่งหน้าหรือว่าเขียนตาเนี่ยแหละก็อาจจะมีแผล บริเวณยาวมาถึงบริเวณหางตาตรงนี้นิดนึงเพื่อเป็นแนวที่จะยกกระชับขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะสามารถเอาถุงไขมันใต้ตาออกได้นะครับทั้งส่วนในส่วนกลางหรือทั้งส่วนหางตาแล้วก็มีการยกกระชับหนังเกินซึ่งตรงนี้จะทำโดยที่มันไม่ตึงเกินไปเพราะบริเวณนี้มันเป็นบริเวณที่มันเป็น gravity zone หรือว่ามันเป็นส่วนที่มันอยู่ ขึ้นอยู่กับแรงโน้มถ่วงด้วยแล้วก็เราจะต้อง เหลือเนื้อประมาณหนึ่งนะครับเพื่อให้เราเวลาเรามองบนได้แล้วตามันไม่ปลิ้นอันนี้สำคัญนะฮะเพราะฉะนั้นบริเวณนี้อาจจะตึงเป๊ะไม่ได้เวลาเรามองตรงเนี่ยมันอาจจะต้องมีความหย่อนตามธรรมชาติอยู่ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าก็จะเรียบเนียนสวยขึ้นในคนที่มีหนังเกินจริงๆนะครับ ทีนี้ข้อควรรู้ก่อนและหลังผ่าตัดศัลยกรรมใต้ดวงตา การผ่าตัดหนังตาล่างเนี่ยส่วนใหญ่ใช้เวลาอยู่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาทีไม่นานนะครับ แล้วก็ทำโดยการฉีดยาชาได้นะฮะ ยกเว้นในบางรายที่เราท่วมเราทำร่วมกับ procedure ใหญ่ เช่นการดึงหน้าหรือการทำ Open Rhino หรือการทำจมูกที่แบบ Open เนี่ยที่ดมยาอยู่แล้วเราก็สามารถทำส่วนนี้ไปได้ด้วยกันในการดมยาครั้งเดียวนะครับ ทีนี้หลังผ่าตัดเรียบร้อยแล้วส่วนใหญ่คุณหมอมักจะให้ประคบเย็นอยู่ที่คลินิกหรือที่โรงพยาบาลอยู่สัก สิบห้า นาทีเป็นอย่างน้อยนะฮะ แล้วก็ หลังจากนั้นกลับบ้านโดยเฉพาะช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงแรกเนี่ยก็ควรจะประคบเย็นต่อเนื่องไปนะฮะ รวมทั้งต่อทำต่อเนื่องไปสลับไปสลับมาสักครั้งละ สิบห้า นาทีอะไรเงี้ยในช่วง สองถึงสาม วันแรกก็จะทำให้การยุบบวมนั้น เร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็หายเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ก่อนผ่าตัดประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันอย่างน้อยๆ หรือ สอง สัปดาห์เนี่ย ถ้าใครมีการทานยากลุ่ม เอ็นเซด การยาแก้ปวดอย่างเช่นพวก บรูเฟนหรือว่าแอสไพรินหรือว่าทานเพื่อเป็นยาละลายลิ่มเลือดนี่ควรจะต้องงดก่อนอย่างน้อยๆ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ รวมทั้งคนที่มีทานอาหารเสริมอย่างเช่นแบบพวก fish oil น้ำมันปลานะครับ คิว เท็น วิตามิน อี โสม หรือว่านมผึ้งอะไรก็แล้วแต่พวกนี้ควรจะหยุดเพราะว่ามันมีผลต่อการ ที่จะเลือดออกผิดปกติได้หลังผ่านะครับ ซึ่งอันตรายนะครับ ถ้าเลือดออกผิดปกติที่บ้านจนมันสะสมมันมันมันดันหรือว่าเลือดออกเซาะไปถึงหลังลูกตานี่มีโอกาสที่จะทำให้ ตาบอดได้นะฮะ อันนี้สำคัญนะครับ ต้องแจ้งคุณหมอด้วยนะครับ อีกอันนึงคือต้องงดสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อนและหลังผ่าตัดนะฮะ ไม่งั้นก็จะมีผลทั้งความบวมรวมทั้งความ หายของแผลรวมทั้งโอกาสที่จะเกิด เนื้อตายในคนที่ทำแผลด้านนอกโดยเฉพาะคนที่สูบบุหรี่จัดๆนะครับเพราะเส้นเลือดไปเลี้ยงไม่ดีนะฮะรวมทั้งของหมักดองอาหารทะเลอะไรที่มันจะทำให้บวมเนี่ยก็อาจจะงดไว้ก่อนสักหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์นะครับ ทีนี้หลังผ่าตัดไปแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าก็อย่าลืมประคบเย็นไปด้วยโดยเฉพาะ สามถึงห้า วันแรกนะครับ แล้วก็เวลาเราทำความสะอาดก็ใช้น้ำเกลือครับเช็ดแผลถ้ามีแผลอยู่ด้านนอกนะฮะซับแผลอย่าให้มีสะเก็ดเกาะแผลเพราะฉะนั้นเวลาตัดไหมก็จะหายดีแล้วก็ไม่มีผิวลอกออกมานะครับ อันนี้แค่ใช้น้ำเกลือเช็ดอย่างเดียวนะครับทำให้สะอาดโดยที่ไม่ต้องทายาอะไรมากมายในอันนี้ในส่วนตัวที่คุณหมอแนะนำคนไข้นะ บางคนทายาไอ้พวก ointment eye cream เนี่ยบางทีมันมันมันกรังมากเกินไปนะครับก็ใช้น้ำเกลือนี่แหละเช็ดให้สะอาดพอแล้วนะฮะอาจจะใส่แว่นตากันลมกันฝุ่นสักหน่อยนะครับทีนี้หลังผ่าตัดอยู่ประมาณสัก สามถึงห้า วันคุณหมอก็มักจะนัดมาตัดไหมแล้วนะฮะหลังตัดไหมก็สามารถแต่งหน้าได้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรดูแลง่ายๆนะฮะแต่ว่าแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรอย่างเช่นมันบวมๆผิดปกติหรือช้ำผิดปกติอะไรก็รีบแจ้งคุณหมอที่ผ่าตัดซะก่อนนะครับ ทีนี้มาพูดถึงการฉีดไขมันใต้ตาหรือแก้ปัญหาร่องตาลึกเนี่ยการฉีดไขมันเข้าบริเวณใต้ดวงตาเนี่ยเราจะใช้ลักษณะของ microfat นะครับสำคัญอาจจะต้องเป็น microfat transfer เพราะมันจะต้องเป็นไขมันที่ละเอียดนะฮะ นำไขมันของผู้ป่วยเองอาจจะเป็นบริเวณหน้าท้องหรือต้นขาเนี่ยนะครับแล้วก็มา condense ให้เหลือแต่ pure fat จริงๆแล้วก็มาตัดเซลล์ให้ละเอียดนะครับเพื่อจะฉีดบริเวณตรงนี้ให้มันเติมเต็มขึ้นมาได้ในคนที่มีปัญหาร่องตาลึกนะครับหรือว่ามีความเหี่ยวย่นนะครับอะไรพวกนี้ แล้วก็มันช่วยเพิ่มความกระจ่างใสของใบหน้าได้รวมทั้งสเต็มเซลล์ใน fat ก็อาจจะมาทำงานกับผิวได้ดีขึ้นในลักษณะถ้าเราใช้เทคนิค microfat นะครับ จะต้องทำกับผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นอันนี้สำคัญต้องเป็นแพทย์เฉพาะทางนะฮะโดยเฉพาะเป็นแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งหรือแพทย์ oculoplastic ที่เป็นแพทย์ตาที่เรียนมาเฉพาะทางแล้วนะครับไม่ใช่ คุณหมอตาทั่วไปหรือว่าคุณหมอทั่วไปจะมาทำได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อันตรายเราจะต้องรู้จุดที่ฉีดเราต้องรู้ตำแหน่งที่ฉีดนะครับ เพราะว่าถ้าฉีด ไม่ถูกก็อาจจะปูดมากเกินไปหรือดูไม่เรียบได้ใช้ไขมันที่ไม่ถูกรวมทั้ง ถ้าฉีดไม่ถูกจุดเนี่ยอาจจะกลายเป็นการฉีดเข้าเส้นเลือดแล้วก็มีปัญหาเรื่องของ อันตรายนะครับตาบอดได้นะฮะ อีกอันหนึ่งที่ข้อควรรู้ก่อนและหลังการฉีดไขมันใต้ตานะครับ การทำผ่าตัดแบบนี้มันถ้าถ้าพูดถึงการฉีดไขมันอย่างเดียวนะครับใช้ ความพักฟื้นไม่นานนะฮะอาจจะประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็ค่อนข้างจะดูปกติแล้วที่จริงๆก็มันถ้าฉีดปกติก็มักจะไม่บวมอะไรมากมายหรือไม่ได้ช้ำอะไรมากมายจะมีช้ำเขียวตามรูเข็มได้บ้างนะครับแต่ไม่ใช่บวมช้ำแบบผิดปกติถ้าบวมช้ำผิดปกติก็มักจะเป็นเรื่องของความผิดปกติแล้วก็ไขมันเหล่านี้เมื่อเมื่อเทคแล้วมันก็อยู่กับเราไปอย่างน้อยๆคือ สองถึงห้า ปีมันไม่จริงๆมันไม่ใช่คำว่าอยู่กับเรา สองถึงห้า ปีหรอกคือมันเท่ากับมันย้อนวัยเราไปใหม่อย่างน้อยๆ สองถึงห้า ปีหรือถ้าในคนที่ดูเปลี่ยนแปลงเยอะคือร่องตาลึกมากแล้วฉีดแล้วมันก็อาจจะย้อนไปได้ถึง ห้าถึงสิบ ปีแล้วมันก็เริ่มแก่ไปกับเราใหม่เพราะฉะนั้นในอนาคตมันก็อาจจะมีการฝ่อตัวได้ เมื่อมันเป็น aging process ของเราคือมันเริ่มแก่ไปกับเราใหม่นั่นเองเหมือนกับเราย้อนวัยไปนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนรักษานี่ก็ควรให้คุณหมอเนี่ยประเมินผิวหนังใต้ตาแล้วก็ไขมันที่จะมาเติมกันว่าจะต้องเติมแค่ไหนนะฮะใช้ปริมาณแค่ไหนนะครับรวมทั้งงดดื่ม แอลกอฮอล์รวมทั้งสูบบุหรี่ด้วยนะครับ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อนและหลังผ่าตัดนะฮะ แล้วก็อาจจะงดใช้เครื่องสำอาง แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่บำรุงตาแล้วคือเราจะไม่ให้นวดนะฮะถ้ามีการฉีดไขมันตรงนี้เพราะว่าเราอยากจะเลี้ยงให้เขาอยู่กับเราเพราะฉะนั้นเราจะไม่ pressure หรือว่าใช้แรงอะไรกับเขานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องงดสัมผัสการเกาการกดทับบริเวณนี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดปกติก็แจ้งคุณหมอทันทีนะครับ อีกอันหนึ่งก็ถ้าเป็นบริเวณด้านนอกเราอาจจะใช้เรื่องของฟิลเลอร์มาใช้ทดแทนได้ฟิลเลอร์ก็จะต้องเป็น hyaluronic acid หรือว่าเป็นฟิลเลอร์ของแท้ฟิลเลอร์มันเป็นคำกว้างๆไม่ใช่จะเอาอะไรมาฉีดก็ได้ที่เป็นสารเหลวไม่ได้นะครับ จะต้องเป็น hyaluronic acid pure แล้วก็เป็นตัวที่ผ่านอย.ที่ถูกต้องนะฮะ อีกอันนึงอาจจะมีการทรีทเมนต์ด้วยเครื่อง machine ต่างๆอย่างเช่น radio frequency หรือคลื่นวิทยุนั่นเองนะฮะเป็นเครื่อง อาร์ เอฟ อะไรเงี้ยมายกกระชับผิวก็ สามารถทำได้ในการช่วยยกกระชับผิวหนังตรงนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่มันมักจะเป็นผลลัพธ์แค่ชั่วคราวนะฮะ อันอื่นก็การแก้ปัญหาเองที่บ้านอันนี้หมายถึงว่าเรื่องของการดูแลใต้ตาทั่วๆไปในในชีวิตประจำวันเนี่ยอาจจะมีวิธีอยู่ สองสาม วิธีอย่างเช่นถ้าเราทำงานหนักมาหรือกลับบ้านเนี่ยก็อาจจะนวดคลึงเบาๆรอบดวงตาพักสายตาบ้างเวลาทำงานอย่าทำงานต่อเนื่องมากเกินไปเกิน สองถึงสี่ ชั่วโมงอาจจะต้องมีการพักบ้างนะครับ อย่างเช่นนวดคลึงใต้ตาเสร็จก็อาจจะมีการประคบเย็นประคบเย็นช่วยในเรื่องของความบวมนะครับ ประคบเย็นหรือว่าใช้ใช้ใช้อะไรที่เย็นๆมาประคบสักนิดนึงอาจจะไม่ต้องเย็นจัดก็ได้นะครับนอนประคบสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีหลังพักหลัง ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะลดการบวมและลดเซลลูไลท์ได้นะครับวิธีการอาจจะใช้ eye cream eye gel ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผิวเรานะฮะซึ่งหลายๆอย่างก็จะมีอาจจะมีส่วนผสมของคาเฟอีนที่ทำให้เส้นเลือดหดตัวซึ่งมันจะลดความบวมของตรงนี้หรือมีวิตามิน บี ห้า มีสารอะซิทิลเตตราเปปไทด์ไฟที่กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดทำให้ดวงตาดูสดใสขึ้นได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของเครื่องสำอางนะฮะนอกจากนี้ยังมีการควรจะมีการเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยอย่างเช่นถ้าเราดื่มแอลกอฮอล์หนักเราก็คงต้องลดการดื่มนะฮะหลีกเลี่ยงแสงแดดถ้าเราออกแดดจัดอะไรเงี้ยก็จะทำให้ ดวงตามันมันมัน ดูไม่สดใสได้หรือมีการทั้งบวมน้ำในทางตรงข้ามถ้ามีการสูบบุหรี่ก็จะทำให้ดู ตาแห้งไขมันฝ่อแล้วตาลึกได้นะครับ ลดการรับประทานอาหารรสจัดเค็มจัดของหมักดองอะไรพวกนี้มันมันมันทำให้เซลล์ผิวเราบวมนะครับเป็นโซเดียมนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าผู้หญิงก็ล้างเครื่องสำอางให้หมดนะครับก่อนที่จะเข้านอนทุกครั้งนะฮะทำหน้าให้สะอาด ไม่ขยี้ตาแรงๆนะครับก็จะทำให้ตาบวมโดยเฉพาะถ้ามีการแพ้ก็จะต้องไปหาคุณหมอผิวหนังดู สังเกตแล้วก็เทสสารว่าเราแพ้อะไรนะครับรักษาให้ถูกจุดนะครับ ถ้ามีอาการคันตาหรือมีการแพ้สิ่งรอบๆตัวอันเนี้ยก็ต้องปรึกษาแพทย์ที่เป็นโรคภูมิแพ้หรือแพทย์ผิวหนังโดยตรงนะฮะเพื่อรักษาตรงนี้ให้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาทั่วๆไปที่ที่คุณหมอยกมาให้ฟังเกี่ยวกับปัญหาตาล่างนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีใครมีปัญหามีคอมเมนต์มี จุดสงสัยอะไรก็ถามคุณหมอมาได้มีคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ต่อไปนี้อยากให้คุณหมอพูดเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้แล้วก็คุณหมอจะหาสาระอะไรมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับก็วันนี้สวัสดีครับเกี่ยวกับปัญหาตาล่างแล้วยังไงพบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ
คุยกับหมอบี ศัลยกรรมตกแต่ง